สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยในเรื่องผลงานวิจัยดีๆนะครับของหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงนะครับนงสนะครับปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่7นะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรตินะครับจากตัวแทนกลุ่มไข่มุกนะครับมาคุยในเรื่องงานวิจัยเนี่ยแนวทางในเรื่องการพัฒนาประสิทธิภาพการติดตามและการประเมินผล การบริหารงบประมาณแบบมีส่วนร่วมนะครับของ องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรตินะครับ ท่านที่1นะครับก็คือคุณกีชาเกิดศรีผลนะครับแล้วก็ท่านที่2ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.วรางคณา จันทร์คงสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเด่นชัย
สวัสดี
ครับผม
ครับสวัสดีอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถาม ท่านแรกนะครับกับท่านสองท่านเลยนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยที่จะมาคุยในเรื่องงานวิจัยดีๆเนี่ยของหลักสูตรนะครับ ในเรื่องนักบริหารการงบประมาณระดับสูงหรือนงสเนี่ยซึ่งปัจจุบันเป็นรุ่นที่7แล้วเนี่ยอยากจะถามว่า ให้ในแต่ละท่านช่วยแนะนำนิดนึงว่าท่านมาจากองค์กรไหนนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งอะไรและทำไมถึงสนใจมาเรียนหลักสูตรนงสนี่ครับขออนุญาตถามทาง คุณท่านกีชาก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมกรีชาเกิดศรีพันธ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการกรมศุลกากร ซึ่ง ในตำแหน่งของเรานี้มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงบประมาณ
ครับผม
มีทั้งเรื่องของพัสดุ
ครับ
รายได้เบิกจ่ายนะครับเมื่อเกี่ยวข้องกับการงบประมาณเราจึงคิดว่าหลักสูตรที่ดีๆ
ครับ
ที่เราควรจะมาศึกษาก็คือหลักสูตร การบริหารงบประมาณระดับสูง
ครับอ๋อ
นะครับแล้วก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้การที่ได้มาเรียนแล้วนะครับก็คิดว่า เพิ่มนะครับความรู้ความสามารถของเราและที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากได้เรียนรู้กระบวนการงบประมาณ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกหน่วยงานจะต้องรู้แล้วนะครับสิ่งที่ได้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งและสูงสุดก็คือว่าเราจะบริหารงบประมาณอย่างไร
ครับ อืม
ที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
อืม
รวมทั้งเราได้เครือข่ายดีๆนะครับเพราะว่าในหลักสูตรนั้นมีผู้บริหารหน่วยงานระดับสูงมาร่วมเรียนกัน
อืม
ทำให้เรื่องของ connection เรื่องของการบริหารงานต่างๆเนี่ย สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีครับ
เหมือนกับ connection ก็คือมาแลกเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานในแต่ละที่อาจจะเจอปัญหาหรือเจอประเด็นในการแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่เหมือนกันอาจจะมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันลักษณะนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ครับผมขออนุญาตถามท่านอาจารย์นะฮะท่านดรวรางคณาฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็แนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับผม
รองศาสตราจารย์ดรวรังคณานะคะ
ครับ
จันคง ก็เป็นรักษาการอธิการบดีฝ่ายวางแผนมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
ครับ
โดยหน้างานก่อน หน้างานเนี่ยเป็นงานในเรื่องของแผน
ครับ
ซึ่งแผนที่ดูจะมีทั้งแผนงบประมาณ แล้วก็แผนเงินรายได้ของมหาวิทยาลัยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งก็ตรงกับตัวหลักสูตรเลยสาเหตุหลักที่มานะคะ
อืม
ท่านอธิการบดีมองว่าหลักสูตรนี้เป็นประโยชน์มากทั้งต่อตัวดิฉันเอง
ครับ
ซึ่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวางแผน้นะคะ
โอ
ต่อมหาวิทยาลัย เพราะว่าในปีตั้งแต่ปี 60 ละค่ะ ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงว่าต้องตอบยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
20 ปี
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนหลักสูตรนี้จะทำให้ในเรื่องของการงบประมาณของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นหรือเข้าใจมากขึ้น
โอ้
กับอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
อืม
นอกจากตัวเองแล้วองค์กรแล้วนะคะ
ครับ
ในส่วนของประเทศชาตินะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมาเรียนในส่วนของหลักสูตรเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็เลยเป็นที่มาว่าสนใจที่มาเรียนหลักสูตรนี้
โอ้
แล้วก็เรียนแล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่องค์กรตั้งไว้ค่ะ
ครับสามารถเอาไปช่วยงานในเรื่องเกี่ยวให้เกิดการบริหารงบประมาณให้เกิดอย่างประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับผมคราวนี้ขออนุญาตถามในเรื่องเป็นหัวข้อ
ค่ะ
งานวิจัยที่น่าสนใจมากเลยฮะการบริหารงานงบประมาณแบบมีส่วนร่วมขออนุญาตถามในกลุ่มนิดนึงทำไมกลุ่มไข่มุกเนี่ยถึงเลือกหัวข้องานวิจัยเนี่ยมันมีที่มายังไงครับ
ครับ เรื่องคำถามนี้นะครับต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของการบริหารงบประมาณแบบมีส่วนร่วมนั้นหลักการพื้นๆก็คือว่าเราต้องเปิดพื้นที่ให้ประชาชนนะครับ
ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่นั้นมีโอกาสเข้ามากำหนดทิศทางการใช้งบประมาณของรัฐ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่า ในพื้นที่นั้นที่เราอยู่นั้นนะครับเราในฐานะที่เป็นคนอยู่อาศัยต้องรู้สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามจากการที่กลุ่มได้ศึกษามาพบว่าหลักการพื้นฐานนั้นที่เปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามาร่วมนั้นแต่ในความเป็นจริงมันไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นครับ
ครับ อืม ครับ
เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่มีเวลาที่จะมามีส่วนร่วม
อ๋อครับ
นี่คือประเด็น
ครับ
นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือประชาชนก็คิดว่าเมื่อตัวเองไม่มาเดี๋ยวหวังพึ่งคนอื่น
อืม
เช่นหวังพึ่งผู้แทนหวังพึ่งตัวแทนที่เลือกตั้งเข้าไป
อ๋อ ครับ
นะครับก็ฝากผีฝากไข้กับเขาเพื่อจะได้มาช่วยกันดูแลงบประมาณกับเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความไม่เท่าเทียมกัน
ครับ อืม ยังไงครับ
ต่างๆความไม่เท่าเทียมกันคือคนเนี่ยมีความสามารถหรือ
อืม อืม
ความเป็นอยู่หรืออาชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว
ครับ
ความไม่เท่าเทียมตรงนี้นี่เองที่ทำให้คนไม่อยากจะมามีส่วนร่วม
อ๋อ
เพราะบางคนที่มีความรู้การศึกษาดีก็สนใจแต่ประชาชนที่ต้องหาเช้ากินค่ำก็บอกว่า
อ๋อความพร้อมคนเรามันอาจจะไม่เหมือนกันพร้อมทางการศึกษาพร้อมทางฐานะเศรษฐกิจอะไรพวกนี้
ไม่เหมือนกัน ถูกต้องครับนี่คือประเด็นหลัก
ครับผม ครับผม
อย่างไรก็ตามอีกเรื่องหนึ่งที่เราโฟกัสเรื่องนี้ก็เพราะว่า เมื่อได้มาเรียนหลักสูตรงบประมาณระดับสูงแล้วเนี่ย
ครับ
จึง ทราบว่ากระบวนการงบประมาณนั้น มีอยู่4ขั้นตอนหลัก
ครับ
ในขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของการวางแผนและจัดทำงบประมาณ
ซึ่งจะมีรูปขึ้นในสไลด์ครับผม
ครับ การวางแผนและจัดทำงบประมาณเนี่ยการวางแผนนั้นก็หมายความว่า เราจะมีการกำหนดกลยุทธ์ยังไงมีผลผลิตรายรับมีกะ ที่จะใช้งบประมาณปีนี้จะใช้อะไรเท่าไหร่เป็นเรื่องของ การวางแผนเมื่อวางแผนเรียบร้อยแล้วก็เอาแผนทั้งหมดนั้นไปจัดทำงบประมาณ
อืม
จะเห็นว่า ขั้นตอนตรงนี้ครับท่านเด่นชัยครับตรงนี้ขั้นตอนที่1ถามว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมตรงนี้ได้มากไหม
ครับ
แน่นอนเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของหน่วยรับงบประมาณ
อืม อ๋อเพราะเขาจะรู้ว่าจะใช้แบบไหนเขาเลยก็ตั้งเรื่องขึ้นมา
ถูกต้อง
ครับผม
แล้วเขาจะตั้งในรูปของคณะทำงานคณะกรรมการ
ครับ
ขั้นตอนตรงนี้ประชาชนก็มีส่วนร่วมได้น้อยเพราะหน่วยงานที่เป็นคนตั้งไม่ว่าสถาบันกระทรวงภาครัฐอะไรต่างๆหรือแม้ก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เป็นคนดำเนินการ
อืม ครับ ครับ
จนหลังจากที่จัดทำงบประมาณเสนอมาแล้วก็มาขั้นตอนที่2การอนุมัติงบประมาณ
ครับ
แน่นอนครับการอนุมัติงบประมาณก็เป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเราจะได้ยินว่าพรบงบประมาณผ่านวาระ1 2 3 ตรงนี้ประชาชนก็ไม่มีโอกาส
ครับ อืม
ร่วมเช่นเดียวกันหรือบางคนบอกอาจจะร่วมก็ได้เพราะตั้งสสสวไปแล้วแต
อ๋อเป็นตัวแทนประชาชน่
มันอ้อมประชาชนเนี่ยที่จะร่วมโดยตรงเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็น้อย
ครับ
หลังจากผ่านขั้นตอนที่2เรียบร้อยแล้วไปสู่ขั้นตอนที่3คือการบริหารงบประมาณ
ครับ
ในช่วงการบริหารงบประมาณ ก็หลังจากที่พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นผ่านเรียบร้อย
ครับ
สำนักงบประมาณ
อืม
จะเป็นคนจ่ายงบประมาณต่างๆไปสู่กระทรวงทบวงกรมหน่วยงานต่างๆที่รับต่างๆประชาชนก็มีโอกาสน้อยอีก
ครับ
เพราะเป็นหน้าที่ของสำนักงบประมาณ
ครับ
มาสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายคือเมื่อหน่วยรับเนี่ยนำไปใช้จ่ายนะครับไปดำเนินการต่างๆแล้วตรงนี้นี่เองขั้นตอนที่4การติดตามและประเมินผลจึงเกิดขึ้น
อ๋อครับผม
เราเลยโฟกัสว่านี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมได้มาก
อืม
ได้สูงสุดกลุ่มเราจึงโฟกัสในเรื่องของการติดตามประเมินผลกระบวนการงบประมาณแล้วเราก็โฟกัส
อืม
มาที่อะไรครับมาที่การปกครองส่วนท้องถิ่น
ทำไมถึงเลือก เทศบาลนครนครราชสีมาครับ
โคราช
อันนี้ก็แน่นอนครับเป็นไฮไลท์ที่กลุ่มเราเนี่ยครับกว่าจะเลือกตรงนี้ได้เทศบาลนครในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก
อืม มีเยอะมาก
มีเยอะมาก
ใช่
ใช่
ท้ายที่สุดเนี่ยที่เรามาโฟกัสที่เทศบาลนครนครราชสีมานะครับเหตุผลหลักๆก็คือ1เทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยนะครับเป็นเทศบาลขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็มีอายุในการตั้งมานานถึง 25 ปีเพราะตั้งตั้งแต่
นาน ครับ
25 กันยาปี 38 อยู่ไม่ไกลกรุงเทพมากนักนะครับแล้วก็มีประชาชนค่อนข้างหนาแน่นนอกจากนี้ในเรื่องพื้นฐานแล้วจังหวัด
ครับ ครับ
ที่เราพูดกันทั่วไปโคราชมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 20,000 กว่าตารางกิโลเมตร
โอ้ก็
แต่เป็นของอำเภอเมืองนครราชสีมาเนี่ย755 ตาราง
อืม
แต่ว่ามาเป็นของเทศบาลนครเนี่ย 37.5 นะครับเมื่อมีพื้นที่กรณีอย่างนี้ประชาชนโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย 3,927 อีก 3 คนนะครับ 3,300 ตัวเลขนี้นะครับจำมาแม่นเพราะเราศึกษามา
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยชุมชนที่มีความหนาแน่นเช่นนี้นะครับได้แบ่งชุมชนออกเป็นถึง 91 ชุมชน
อืม
ใน 91 ชุมชน
ก็มีความหลากหลายพอสมควรครับ
มีความหลากหลายครับพอมีความหลากหลายปั๊บก็จำเป็นที่จะต้องไปแบ่ง เขตการเลือกตั้ง
อืม
91 ชุมชนแบ่งเขตการเลือกตั้งออกเป็น 4 เขตการเลือกตั้ง เขตละ 6 คน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขตเลือกตั้งทั้งหมดนั้นก็จะมีทั้งหมด 24 คน
ครับ
ทั้งหมดและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความสำคัญนอกจากเรื่องของความหนาแน่นแล้วนะครับของประชากรแล้วด้านเศรษฐกิจจากเดิมนั้นเทศบาลนครนครโคราชนั้นนะครับโดยเฉพาะ พื้นที่เลียบฝั่งลำตะคองในด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกของเมืองเดิมนั้นเคยเป็นพื้นที่ของเกษตรกรรม
ครับ
นะครับแต่ว่าทุกวันนี้กำลังเปลี่ยนสภาพเป็นที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
มีโรงงานอุตสาหกรรมมีการพาณิชยกรรมมากมายนะครับแล้วก็โดยในภาพรวมของจังหวัดมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัดเนี่ยมีถึง 245,248ล้าน
ก็เหมือนกับทาง ภูมิพื้นที่เนี่ยเริ่มเปลี่ยนจากเป็นเชิงเกษตรละเริ่มมาเป็นเชิงท่องพาณิชย์เชิงท่องเที่ยว
ครับ ครับ และยุทธศาสตร์จังหวัดก็มีการส่งเสริมนะครับ
ครับ
ส่งเสริมที่จะพัฒนาในเรื่องต่างๆที่ผมเล่ามาเพราะฉะนั้น เมื่อท่านเด่นชัยฟังผมแล้วก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นชุมชนกำลังขยายก็ดี
ครับผม ครับ
เมืองกำลังขยายทุกอย่างนั้นเรื่องของ
อืม
infrastructure
อืม
มันก็จะต้องขยายด้วยกลยุทธ์ของจังหวัดยุทธศาสตร์จังหวัดก็จะต้องมีการปรับปรุงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นงบประมาณต่างๆก็จะมาลงมาใช้
ครับ จากที่ดูเนี่ยก็คือเหมือนเป็นพื้นที่เนี่ยนะครับเป็นส่วนตำการปกครองเนี่ยที่มีขนาดใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็มันมีความซับซ้อน
ครับ
เหมือนสามารถตอบโจทย์เนี่ยเอามาศึกษาเนี่ยเพื่อเป็นรูปแบบต้นแต่ ตัวอย่างซึ่งสามารถ
ครับ
apply เนี่ยไปใช้อย่างอื่นกับที่อื่นได้
ถูกต้องครับ
นะครับคราวนี้อยากจะถามว่าพอเราจากที่เราดูอย่างนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยที่เราตั้งไว้เนี่ย เห็นทราบว่าตั้งไว้2ข้อเนี่ยเราโฟกัสไปทางด้านไหนบ้างครับ
คืออันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องการทราบว่าเทศบาลนครนครราชสีมาการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีปัญหาอุปสรรคในกระบวนการที่จะติดตามงบประมาณเนี่ยอย่างไรคือต้องการศึกษาปัญหาอุปสรรคก่อนเลย
ครับ อืม
ว่ามีปัญหาอุปสรรคอย่างไรอันที่สองก็คือว่าเมื่อเรารู้ปัญหาอุปสรรค
ครับ
เราก็ไปสู่ข้อเสนอที่2ก็คือว่าจัดทำข้อเสนอแนะนะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากๆอันนี้คือหัวใจเลย
อืม ครับ อ๋อจากที่ทราบเนี่ยพอเรามีเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยทราบว่าเนี่ยโอ้โหวิธีการศึกษาเนี่ยก็ยังทำแบบละเอียดพอเยอะเลยในเรื่องแบ่งวิธีการศึกษาเป็นแบบเชิงปริมาณมีนะฮะมีให้มาตอบในเรื่องเกี่ยวกับ
นะครับ
เชิงสถิตินะครับมีแบบสอบถามอีกอันหนึงก็คือเชิงคุณภาพก็คือมีกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เลือกขึ้นมานะครับกลุ่มเป้าหมายมาเป็นก็เป็น select group เนี่ยมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับก็คือแบบเชิงแบบศึกษาทั้งสองรูปแบบเลยทั้งเชิงเขาเรียกว่าเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพ
ครับ
อยากจะทราบว่าจากผลเนี่ยของการศึกษาเนี่ยทั้งสองรูปแบบเนี่ยผลของการศึกษาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับของงานวิจัยนี้
ค่ะก็ขอย้อนเล่านิดนึงก่อนนะคะว่าพอเราทำเลือกที่จะทำอย่างที่ท่านกรีชาบอกอะค่ะคำถามหนึ่งที่เราต้องตอบให้ได้ก็คือว่าแล้วเวลาเราเก็บข้อมูลเนี่ย
ครับผม ครับ อืม
มันเป็นตัวแทนที่ดีของประชาชนชาวโคราชไหมนะคะซึ่ง
อืมครับ
ในเขตเทศบาลเองเนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณ 120,000 กว่าคน
ครับ
นะคะเราก็คุยกันในกลุ่มว่าโอเคเราใช้กระบวนการวิจัยเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดตัวอย่างเราก็คำนวณตามสูตรเลยนะคะอย่างที่ท่านเด่นชัยบอกเมื่อสักครู่อันแรกเราเริ่มด้วยการศึกษาเชิงปริมาณ
อืม ครับ ครับ
เรามีแบบสำรวจนะคะเพื่อสอบถามความคิดเห็นว่าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องการบริหารงบประมาณแบบมีส่วนร่วมของเขานะคะโดยเราเก็บจากการคำนวณสูตรตัวอย่างเนี่ยเราเก็บ400คนนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาในเชิงคุณภาพคือทำโฟกัสกลุ่มอีก29ชุมชนนะคะเพื่อให้ได้คำตอบว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยค่ะแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการติดตามประเมินผลงบประมาณแบบมีส่วนร่วมเนี่ยเราจะเสนอแนวทางอย่างไร
อืม ครับ โอ้ อืม
นะคะคราวนี้มาที่ตัวผลนะคะผลขอเล่าเชิงปริมาณก่อนละกันนะคะจากที่เราเก็บ400คนนะคะซึ่งโดยทั่วๆไปก็จะเป็นคนอายุประมาณ
ผล ครับผม ครับ
41 ถึง 60 ปีนะคะแต่เราเก็บเนี่ยตั้งแต่คนอายุ
ครับ
15 ปีขึ้นไปเพราะเรามองว่ากลุ่มนี้น่าจะเริ่มมามีการมีส่วนร่วมได้แล้วนะคะก็ระดับการศึกษาก็ประมาณประถมศึกษาเป็นส่วนใหญ่นะคะอาชีพก็จะเป็นค้าขายแล้วก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะส่วนรายได้ก็จะส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเราจะน้อยกว่า
อืม ครับ
15,000 บาทต่อเดือนอันนี้เป็น
อืม
ภาพรวมๆก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากค่ะเราบอกว่าคนที่จะตอบคำถามเราเนี่ยทะเบียนบ้านต้องอยู่ในเขตเทศบาลนะคะ
อ๋อ
เราพบว่าเราไปเก็บเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่อยู่ในเขตเทศบาลมาถึง15ปี
อืม
นะคะนั่นหมายความว่าเขาอยู่คลุกคลีมานานพอสมควร
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนเขาก็จะเหมือนเป็นผู้ที่ส่วนได้เสียจริงๆผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ใช่ ใช่ค่ะคราวนี้มาดูผลกันนะคะที่ท่านเด่นชัยถามเมื่อสักครู่นะคะผลเนี่ยเราถามแน่นอนเราถามปัญหาอุปสรรคเขานะคะแล้วเราก็ถามด้วยว่าเขาเข้าถึงข้อมูลไหม
อะฮะ ครับ อืม
เพราะคนจะมีส่วนร่วมได้ข้อมูลเป็นประเด็นสำคัญนอกจากเข้าถึงแล้วคุณภาพข้อมูลเป็นอย่างไรนะคะเราพบว่า
ครับ ครับ
65% 60.75 ไม่ทราบข้อมูลเลยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ทราบนะคะแต่ว่าสื่อที่เขาทราบพอถามว่ามีบางส่วนที่ทราบก็ทราบจากสื่อไหนเป็นหอกระจายข่าว
อืม อืม อ๋อ โอ้เหรอครับจากหน่วยงานของรัฐเอง
ใช่ ใช่เป็นหอกระจายข่าว
ที่บอกว่าเหมือนเป็นเสียงตามสายหรือเปล่าครับอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะแต่คราวนี้บางคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเราถามสื่ออื่นด้วยไหมเราถามหมดนะคะอินเทอร์เน็ตเข้าถึงไหมเว็บไซต์เป็นอย่างไรนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าสื่อพวกนี้มันซับซ้อนมันยากเกินกว่าที่เขาจะเข้าถึงและจะเข้าใจนะคะอันนี้เป็นในเรื่องของคุณภาพข้อมูล
ว้าว ครับครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของการมีส่วนร่วมว่ามีการส่วนร่วมติดตามประเมินผลงบประมาณไหมอันนี้น่าตกใจกว่านะคะผลพบว่า
อืม
80.33% ไม่มีส่วนร่วม
อืม
นะคะอันนี้เป็นประเด็นที่ทางกลุ่มค้นพบว่าเขาไม่มีส่วนร่วมนะคะแล้วก็แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่มีส่วนร่วม
ครับ
คนที่มีส่วนร่วมเราก็ถามเขาว่าแล้วเขาไปมีส่วนร่วมอะไรบ้าง
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามีส่วนร่วมในการติดตามค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะแต่ที่แทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยคือน้อยมากก็คือในเรื่องของการกำหนดโครงการพัฒนาด้านต่างๆ
อืม
แต่ก็มีบางส่วนบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมหรือไม่มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมไม่มีส่วนร่วม
นะคะซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนเหมือนกันว่าตกลงเขาเข้าใจไหมว่าการมีส่วนร่วมคือเขาทำอะไรบ้าง
อืม อืม คือเริ่มงงกับบริบทตัวเอง
เริ่มงง
บทบาทตัวเองเขาเริ่มงงนะคะคราวนี้เราก็ถามเขาต่ออีกว่าแล้วเขาคิดว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการมีส่วนร่วมนะคะเขาบอกว่าอันแรกคือโอกาสในการรับรู้
เออ ครับ อืม
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่มีโอกาสเข้าสู่กระบวนการติดตามประเมินผล
ครับ
นะคะอันนี้คือมิติที่เขามองตัวเขาเองนะคะอีกอันหนึ่งคือเขาไม่รู้สิทธิของเขา เหมือนที่บางส่วนบอกว่าเอ๊ะไม่รู้เหมือนกันว่าตก
อืม ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ยใช่เกี่ยวกับเราหรือเปล่าเป็นหน้าที่ที่บอกว่าอย่าง
ใช่ว่าตกลงฉันมีส่วนร่วมหรือไม่มีส่วนร่วม
ทางคุณกรีชาพูดบอกอาจจะมีตัวแทนแล้วมีผู้แทน
ครับ
ใช่
สสผู้แทน
ครับ
ท่านนายกนะครับเป็นคนดูแลให้นายกอบตอบจดูแลให้อย่างเงี้ย
ครับ ใช่
ค่ะแล้วด้วยความที่อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่เขตเมืองด้วยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเวลาไม่เข้าใจไม่เห็นประโยชน์ไม่สนใจ
ครับ อ๋อ อ๋อ อาจจะ มีในเรื่องปัญหาอาจจะต้องทำงานตลอด
ใช่
ใช่ก็มาเลยค่ะสารพัดไม่เลยค่ะไม่เข้าใจว่าจะส่วนร่วมยังไงไม่มีเวลามองว่ามีส่วนร่วมไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็บางท่านก็บอกว่าไม่สนใจจะมีส่วนร่วมด้วย
อืม อืม
นะคะอันนี้
อีกเรื่องเสริมอาจารย์นิดหนึ่งนะครับตรงเนี้ย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาไม่มีโอกาส
ครับ
นะครับเพราะว่าทางผู้บริหารองค์กรโดยเฉพาะบางแห่งนะครับเขาบอกว่าการที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมทำให้กระบวนการงานของเขาล่าช้า กับอีกเรื่องหนึ่งก็มองว่าถ้าประชาชน
อืม
เข้ามาแล้วเหมือนมาจับผิดเขา นี่
อืม
ก็ทำให้นะครับบางแห่งเนี่ยปิดโอกาส แต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะครับจากผลการศึกษา
ครับ อ๋อครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งสอดคล้องกับว่าเมื่อกี้เขามองในมิติตัวเขาเอง
ครับ
พอในตัวมิติของรัฐเขาก็บอกว่ารัฐเองเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้เขามีส่วนร่วม
อืม อ๋อ
แล้วก็ไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอ
ครับ
คือเหมือนกับพอจะบอกให้มีส่วนร่วมพอจะไปอ้าวมันไม่ต่อเนื่องกระบวนการมีส่วนร่วมไม่ต่อเนื่องเขาก็เลยกลับมาที่เดิมว่าก็ไม่มีส่วนร่วมซะเลยนะคะอันนี้คือจากเชิงปริมาณคราวนี้
โอ้ ครับ
พอเราเอามาเชิงสนทนากลุ่มจากเชิงปริมาณโฟกัสกลุ่มละ
เชิง โฟกัสกลุ่ม เป็นกลุ่มที่เราเลือกเข้ามาแล้วก็คุยกัน
ใช่เราเลือก29ชุมชนเป็นตัวแทนชุมชนมาคุยกับเรา
ครับ
จาก
ครับ
นะคะ
91นะครับจาก
91
91ชุมชน
ค่ะ
ครับ
เลือกมา29
29ชุมชนนะคะ29ชุมชนเนี่ยเรามาเจาะเลยว่าเขามีข้อเสนอแนะอะไรเลย
อืม
ที่จะทำให้เนี่ยเกิดการมีส่วนร่วมการติดตามประเมินผลงบประมาณ
ครับ
นะคะเขาก็แบ่งออกเป็นในเรื่องของเสนอแนะต่อตัวเทศบาล นะคะว่าตัวเทศบาลเองเนี่ยควรมีช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
อืม
นะคะแล้วก็ ควรมีการเอกสารประชาสัมพันธ์เนี่ยขั้นตอนต่างๆประชาชนจะได้รู้ว่าอ๋อขั้นตอนนี้เราเข้าได้ขั้นตอนนี้เราต้องทำอะไรนะคะรวมถึงควรมีการชี้แจงระเบียบให้ผู้นำชุมชนทราบแล้วก็ร่วมกันเขาก็ยังมองกลไกผู้นำชุมชนเป็นกลไกหลัก
อืม อืม ครับ
นะคะรวมถึงว่าอาจจะมีกฎหมายข้อบังคับในเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วก็อาจจะจัดสรรอัตราส่วนเพราะแน่นอนประชากรเป็นแสนอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเขาบอกน่าจะมีกลไกหรือว่าจัดสรรอัตราส่วนนะคะรวมถึงควรมีคำชี้แจงรายละเอียดข้อบัญญัติงบประมาณให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย
อืม ครับ อ๋อ
นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเข้าใจยากแล้วก็ยาวเกินไปคนก็บอกยาวเกินก็จะไม่อ่านอีกนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเวลาตอนขั้นของการของงบประมาณนะคะซึ่งชุมชนเนี่ยเขามีส่วนร่วมแล้วเขาก็เขียนแผนงานโครงการขอถ้าอันนั้นเนี่ยเป็นลำดับต้นๆเวลาเขาติดตามประเมินผลเนี่ยเขาก็เหมือนโครงการเขาเขาก็อยากรู้ผล
ครับ ครับ อืมทีนี้จากที่ผลของการศึกษาของเราเนี่ยครับมันนำมาเนี่ยถึงเป็นผลสรุปและข้อเสนอแนะยังไงครับ
นะคะอันนี้ ค่ะ
ที่ทราบว่าแบ่งมาเนี่ยเป็นต่อภาคประชาชนเองกับต่อภาคหน่วยงานเองนะครับมันออกมาเป็นยังไงครับผมว่าอันเนี้ยเป็นไฮไลต์เลยของผลของการศึกษา
ค่ะจากที่เราไปถามประชาชนมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอย่างทางกลุ่มเราเนี่ยเราก็มาสังเคราะห์
ครับ ครับ
ผลการศึกษานะคะซึ่งก็เป็นที่น่าชื่นชมประชาชนในโคราชนะคะเขาไม่ได้เสนอแนะต่อเทศบาลต่อภาครัฐอย่างเดียวเขาเสนอแนะตัวเขาด้วย
ครับ อืม ครับ
ว่าตัวเขาเนี่ยควรจะปรับยังไงนะคะอันแรกก็คือแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในมิติภาคประชาชน
อืม ครับ
นะคะเขามองว่าควรเร่งสร้างกระบวนการสร้างจิตสำนึกของประชาชนในพื้นที่นะคะว่าให้ตระหนักถึงการมีส่วนร่วม
อืม ครับ
เพราะเขามองเองว่าประชาชนเนี่ยก็ยังมีส่วนขาดในเรื่องของความตระหนักอันที่สองก็คือว่าเขามองว่าควรมีการเร่งกระบวนการ
อืม
กลุ่มหรือประชาสังคมนะคะว่า ควรจะต้องเกิดการติดตามประเมินผล แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ
ครับผม
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเขาเสนอเทศบาลนคร
โอ้ เอาหน่วยงานด้วย
หน่วยงานเลยเมื่อกี้เสนอตัวเอง
นอกจากเสนอตัวเองแล้วก็เสนอหน่วยงาน
บอกหน่วยงานเลยนะคะว่าอันแรกคือผู้กำหนดนโยบายเนี่ยควรมีกลไกกำหนดกลไกการมีส่วนร่วมไว้ตั้งแต่ระดับการวางแผนนะคะแล้วก็ควรนำแนวคิด
อืม
Open Data หรือว่า Open Government เข้ามาร่วมด้วย
มันยังเป็นไงฮะคำว่า Open Data
ก็คือว่าการปรับใช้เนี่ยก็คือว่าเป็นการเปิดข้อมูลให้ประชาชนเข้าถึงได้ซึ่งจริงๆในพรบงบประมาณเขียนไว้
อ๋อ อืม
นะคะว่าควรจะต้องหน่วยงานรัฐต้องทำเพียงแต่ว่าเวลาทำเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าข้อมูลเนี่ยต้องเหมือนย่อยให้ง่ายๆหน่อยไม่งั้นเขาก็ไม่เข้าใจอีก
ครับ อืม อาจจะเป็นแบบเหมือนกับว่าต่างคนต่างอย่างหน่วยงานก็คิดว่าอย่างนี้ง่ายแล้วแต่ภาคประชาชนอาจจะคิดว่ายังยากอยู่อาจจะต้องมีการบูรณาการร่วมกันทำความเข้าใจร่วมกัน
ใช่ ค่ะ
นะครับและข้อเสนอแนะเนี่ยในเชิงของเพิ่มประสิทธิภาพของในของเทศบาลในเชิงปฏิบัตินะครับ
คือเชิงปฏิบัติเนี่ยนะครับเราต้องมุ่งเน้นหา leader หาผู้นำให้ได้นะครับผู้นำเนี่ยต้องเป็นผู้นำแบบที่จะสามารถนำการประชุมแบบมีส่วนร่วมให้ได้
อืม
นำแล้วให้เห็นว่าจะมีวางแผนกลยุทธ์อะไรอย่างไรให้ประชาชนยอมรับและปฏิบัติตามนี่คือต้องสร้างผู้นำอันที่สองก็คือต้องสร้างช่องทางตามที่คุณวรางคณาพูดมาเนี่ยครับช่องทางต่างๆเนี่ยต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงง่าย
ครับ ครับ ครับอ๋อ
สะดวกในการใช้
ครับ
นะครับเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสแสดงเสนอทั้งโครงการต่างๆที่สำคัญไม่ใช่ว่า ฝ่ายที่ได้งบประมาณมาก็ไปทำโครงการอะไรที่เขาอาจจะไม่ต้องการแต่ถ้ามีช่องทางให้เขาเสนอโครงการที่เขามีความจำเป็นต้องการใช้
ครับ
เช่นมีช่องทางในเรื่องสื่อออนไลน์เว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
อ๋อครับผม อันนี้ก็คือมันก็คือเป็นครบลูปเลยอันนี้ก็คือเป็นข้อเสนอดีๆครับ
ครบรูปเลย ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คืองานวิจัยดีๆนะครับของหลักสูตรนะครับ นักบริหารการงบประมาณระดับสูงนะครับนงสรุ่นที่7นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับตัวแทนกลุ่มไข่มุกนะครับทั้งสองท่าน
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญทั้งสองท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ